เราจะมาแกล้งคุณวิทย์บอกเลยว่าห้ามทายาชา
ไม่โปะน้ำแข็งด้วย
ช่างใจกล้า สังเกตจากมือขยำมันฉันนะ
ไหวไหมครับ
ไหวครับ
เอาน้ำแข็งไหมครับ
เอาครับ
เป็นไงล่ะคะ
โอเคยอมแพ้
ตาเอ๋สวัสดีค่ะตอนนี้เรากำลังอยู่ที่คลินิกดร.โทนี่นะคะที่ตรงไหนนะน้องเอี้ยงลืม
ประดิษฐ์มนูธรรม15ค่ะ
ไม่ได้มานานไงหน้าเหี่ยวนะดูดิ เป็นคนที่ acting หน้าหนักนะคะแต่ถามว่าวันนี้ MadamPam จะมาทำเหรอคะไม่ค่ะเราจะแกล้งคุณวิทย์ค่ะ ให้คุณวิทย์มาทำโบท็อกซ์และที่สำคัญฉันจะไม่ให้เธอทายาชาเหมือนฉันด้วย
ไม่เคยทำมาก่อนเลย
ดูนะคะผัว MadamPam จะต้องเจออะไรที่เจ็บๆบ้างจะได้รู้สึก
แต่ ถามว่าจะทำโบท็อกซ์เนี่ยหน้าเหี่ยวเหรอ
โอ้ไม่เหี่ยวแล้วค่ะแค่ยับยุยี่เองนะคะเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยคุณวิทย์จะต้องรู้สึกว่าเจ็บเป็นอย่างไร
สบายสบาย สบาย
<laughs> ลูกผู้ชายต้องห้ามกลัวนะคะ
บอกหมอว่าไม่โปะน้ำแข็งด้วย
อ๋อเหรอ
ใช่
กล้าเนาะช่างกล้า
ไปดูกัน
เอาละค่ะตอนนี้นะคะก็จะมาแกล้งคุณวิทย์แล้วในยีตาให้ดูหน่อยสิ โอ้ยผ้าบังหมดเลยอะ ถอดแมสสิ
อืม
ยีตาใหม่สิ เหี่ยวยับเยินยุยี่นะคะอันนี้เป็นครั้งแรกของคุณวิทย์พอแล้วค่ะเดี๋ยวมันจะเหี่ยวหนักกว่าเดิมนะคะ
อาจจะ ใช่ครับ
ครีมบำรุงเนี่ยช่วยได้แต่เฉพาะผิวหน้านะคะแต่ความหยาบกร้านแล้วก็ความยับยุยี่เนี่ยมันก็ต้องพึ่งโบท็อกซ์นิดหนึ่งนะคะวันนี้เนี่ยเราจะมาแกล้งคุณวิทย์บอกเลยว่าห้ามทายาชา
ใช่ครับ ไม่โปะน้ำแข็งด้วย
ช่างใจกล้า
ถ้าเกิดเข็มแรกเจ็บแล้วก็ค่อยโปะ
ค่อยโปะ <laughs> และที่เห็นอยู่บนหัวนะคะหมวกนี่ใส่เพื่ออะไรรู้ไหมคุณวิทย์
คุมกำเนิด
ไม่ใช่เอาไว้เบื่อเหา
อ้าว อ๋อ
หมอฉีดไบก้อนไปบนหัวแล้ว
ดีจ้ะ
เนี่ยเอาไว้เบื่อเหานะคะ
ไม่ใช่เป็นหมวกเปล่าๆเนี่ยเอาไว้เบื่อเมียเวลาแบบเบื่อหน้าเมียก็ปิดอย่างนี้
เอาเหรอนี่เขาใส่อย่างนี้ เนี่ยอย่างเงี้ยกันยุงกัดหน้าเป็นมุ้ง <laughs>
จบปริญญาตรีมาได้ไงเนี่ย
โอ้โหฉันน่าจะถามคำนี้กับเธอนะ
ดูสิ ขนาดแพมนั่งนะครับยังสูงกว่าเอี้ยงเลย
จริงหรือเปล่า
นะคะน้องเอี้ยงเขาใส่ขาเทียมค่ะเขาเลยตัวเล็กน่ารัก
เฮ้ยใช่MadamPam ก็บอกว่าใส่ขาเทียม
ขาเทียมนะคะน้องเขาใส่ขาเทียมเช็ดอะไรก็เช็ดได้นะอย่าเช็ดคิ้วกับตากูออกนะ ฝากด้วยนะอย่านะคะอย่านะคะอย่านะคะ คุณวิทย์ทำคนเดียวไม่ได้หรอก MadamPam ก็ต้องทำด้วยเราก็อยากสวยเนาะ
คราวนี้ขมวดคิ้วครับดีครับหนึ่งสอง
เมียผมเหมือนถ่ายหน้าปกหนังสือเลยครับ
ยกหน้าผาก ดีครับหนึ่งสอง
หนังสือชื่ออาชญากรรมทูเดย์
โอเคเรียบร้อยครับ
ดีนะไม่เป็นเพื่อสัตว์เลี้ยง
<laughs> สวยจังเมียใครเนี่ย
จริงเหรอ
อ๋อ
ตอนนี้ฉันทำก่อนนะแล้วเดี๋ยวคุณรอแป๊บหนึ่งนะคะตอนนี้เนี่ยเราอยู่กับน้องต้นหอมนะคะที่เรียนรู้กับการทำงานด้วยการเรียงผ้าก๊อต
โอเค
นะคะจบปริญญาตรีมาเพื่อเรียงผ้าก๊อตค่ะ
สวยอย่างเดียว
สวยอย่างเดียวไม่ได้นะคะสวย10ดวงอีก10เอาของมาให้ไม่ได้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเธอทำก่อนใช่ไหม
เดี๋ยวฉันทำก่อน
โอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันนะ
ค่ะ
พี่เอาไฟเอาอะไรไหมอะ
หน้าพยาบาลคนไหนเอามาวางอย่างนี้เนี่ย
ฮะ อีต้นหอมไงตายแล้วมีอยู่แค่ไข่2ลูกเอ้ยส้ม2ลูก
เรียกมาสั่งสอนเดี๋ยวนี้ ทำลูกค้าเสื่อมเสีย
เอาละค่ะอันนี้ตกใจมากอันนี้หนูปูทำไมคะกันลูกค้าเยี่ยวราดเหรอคะ
ฉี่ราด
ฉี่ราด
เผื่อลูกค้าฉี่ราด
กันลูกค้าฉี่ราดนะคะที่นี่เนี่ยเขาเปลี่ยนทุกครั้งเพื่อที่ว่าความสะอาดนะคะลูกค้าทุกคนเนี่ยมาครั้งหนึ่งก็จะเปลี่ยนครั้งหนึ่งเลยนะคะเอาดียุใช้ซ้ำไหมลูก
ไม่ค่ะ
ไม่เลยใช่ไหมคะพ่ยาบาลที่นี่เนี่ยเขาไม่ได้จ้างมาให้ทำงานนะคะ
ใช
ให้มาปูเตียงค่ะ
จบโรงแรมแล้วพยาบาล
นะคะ จบพยาบาลและโรงแรม
สวย 90 สวย90ความสามารถ10อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ความสามารถอย่านะอย่านะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไซส์65นะคะ
ผอมลงเยอะเลย
นี่ปักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปถึงตาคุณวิทย์แล้วนะคะ ไม่เอาน้ำแข็งด้วยนะคะใช่ไหมคะ
ใช่
เอาละค่ะตอนนี้นะคะคุณวิทย์ก็เตรียมพร้อมเนื่องจากผมเนี่ยรุงรัง นะคะค่าเห่าไปในตัว
แล้วทำไมตอนเธอทำไม่เห็นต้องใส่เลย
ฮะ ก็ฉันสเปรย์แว็กแน่นแล้วไง
อืม
นี่นะคะก็คือผลซ่อมผลซ่อมนี้มีไว้ทำอะไรรู้ไหมคะคุณวิทย์
ครับ ทำอะไร
ขยำไว้กันเจ็บ
ครับ
อ่ะวางไว้ก่อน
โอ้ถ้าขยับตรงนี้จะเจ็บกว่าเดิม
ไม่ใช่ฉันจะเป็นคนขยำให้
เอาไม่เอา อนาจาร
<laughs> ฮะ
และนี่กดอัดหรือยังเนี่ยเมียถือกล้องนี่ระแวงตลอด
อัดแล้วนะคะ
ไม่แปะยาชาใช่ไหมครับ
หมอ
และแล้วพี่หมอก็มานะคะพี่
ไม่แปะยาชาแล้วก็ไม่โปะน้ำแข็งด้วยหมอ
เอาจริงนะ
เอาจริงนะใจกล้าใช่ไหม
เพราะเมี ยชอบบอกว่าเพราะเมียชอบบอกว่าอะไรนะทำไมเธอไม่เห็นใจฉันบ้างเลยเวลาฉันเจ็บอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไงคุณวิทย์จะรีบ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 ตลอดไงแล้วเราก็กลัวผัวด่าไงเราบอกหมอคะปักเลยค่ะปักเลยค่ะตอนนี้เป็นเคสปีใหม่จริงๆแล้วเราอยากจะเอาของขวัญมาให้พี่หมออยากจะเอาดอกไม้มาให้ก็คลินิกก็เยอะแล้วนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งพี่หมอหล่อขนาดนี้เนี่ยก็ไม่น่าจะมีอะไรที่ขาดแล้วล่ะเลยอยากจะซื้อถุงยางให้พี่หมอพอดีว่าไม่รู้ไซส์พี่หมอคะบอกหน่อยค่ะไซส์อะไรคะ
หมอครับผมก็บอกว่าถ้าไม่รู้ไซส์อ่ะซื้อ46ให้ละกันแพมบอกว่ากลัวหลวม
อีดอก เมื่อตะกี้ในไลฟ์สดยังบอกว่า56อยู่เลย อย่านะอย่านะ ทุกคนคะ5 4 3 2 <laughs> ดูนะคะ56 <laughs> นะคะแกงหมออีกหนึ่งค่ะ
ไหนลองเลือกคิ้วให้ดูหน่อยครับ โอ้โหขมวดคิ้วครับ เยอะหยีตาครับ โอ้โหน่าฉีดมาก
ก็ไม่แพ้แพมนะคะแพมอายุ38เอ้ย37ปีหน้า38คุณวิทย์35ตีนกาไม่แพ้กูเลยค่ะ
เครียด
34
คุณวิทย์คะเอาวางไว้เฉยๆเถอะค่ะเดี๋ยวฉันจะขยำให้
เครียด ไม่ต้อง
ฮะ
เป็นโรคเครียดเพราะเมียด่า
เหรอคะ
ใช่ครับ ขนาดเมียผมเข้าห้องน้ำไม่กดน้ำมาหมอผมด่าเมียว่าทำไมไม่กดน้ำยังด่าผมกลับเลยว่าเปิดฝาทำไมฉันอุตส่าห์ซ่อนเอาไว้
ไม่ใช่กดแล้วมันกดไม่หมดพี่หมอเอาเราข้ามไปเถอะค่ะเรามาทำโบท็อกซ์คุณวิทย์ต้องทำอะไรบ้างคะ
เอาริ้วรอยก่อนก็ได้ครับตีนกาหน้าผากรอยขมวดคิ้วเพราะว่าไม่เคยฉีดอะไรเลยก็เอาแค่นี้พอ
ค่ะ อ๋อเปลืองใช่ไหมคะ
ครับ
กลัวจะเจ็บหรือว่าแบบว่าไม่เคยทำก็เอาแค่นี้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อกลัวจะเจ็บ ถ้าอย่างนั้นวันนี้เนี่ยเราใช้อะไรฉีดคะพี่หมอคะ
เป็น Botox Original Allergan อเมริกาเหมือนเดิมนะครับ
พูดช้าๆหน่อยค่ะคนดูโง่เหมือนแพ
ครับ
Botox Original Allergan อเมริกานะครับ
มค่ะ ค่ะนะคะ
ครับตัวอย.นะครับ
มีอย.นะคะเลขที่จดแจ้งพร้อมนะคะ
หมอต้องพูดชัดๆและช้าๆนะครับเดี๋ยวคนเขาได้ยินผิดว่าจากกัมพูชาจากอเมริกาไปกัมพูชา
ได้
แล้วก็บอกไว้ก่อนว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่คลินิกดร.โทนี่นะคะอยู่ที่
ประดิษฐ์มนุษย์ธรรม15ครับ
เก่งมากค่ะใกล้เซ็นทรัลอีสต์วิวนะคะสำหรับผู้ชายคนไหนเนี่ยถามว่าทำโบท็อกได้ไหมก็ทำได้ผู้หญิงก็ทำได้ผู้ชายก็ทำได้กระเทยยังทำเลยแต่นี่
ใช่
original ค่ะ สวยนะคะอยากมีผัวแล้วยังคะลูก
โสดซิงค่ะ
โสดซิงค่ะนะคะ
โสดเชื่อจริงไม่น่าใช่
ว้ายหมอบอกเลยนะคะ
ว้ายคุณหมอแกง
หมอแกงอีกแล้วหนึ่งนะคะต้นหอม
ตัดตรงนี้ออกนะคะตัดตรงนี้ออก
ตัดตรงนี้ออกเดี๋ยวเราจะให้พี่หมอเนี่ยเตรียมพร้อมและจัดการคุณวิทย์เลยค่ะ <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็จะมาเปิดบริสุทธิ์คุณวิทย์กันนะคะเปิดซิงเลยนะคะเปิดขวดใหม่เลยพี่หมอขาถ้าเกิดว่าไม่ทายาชาเนี่ยลดราคาไหมคะ
คิดเท่าเดิมครับ
คิดเท่าเดิมนะคะเหมือน MadamPam ละค่ะชาวบ้านก็ถามว่าแต่งหน้ากับ MadamPam ไม่ติดขนตาเนี่ยลดราคาไหมคะกูก็ไม่ลดค่ะแต่งหน้าบางๆลดไหมคะไม่ลดค่ะอีสัตว์ค่าลดยังไม่ลดเลยนะคะคุณวิทย์คะพร้อมไหมคะ
จ๋า พร้อมครับคุณหมอ
พร้อมมากมาก
เอาเลยครับ
พร้อมมากๆนะคะตอนนี้เนี่ยต้นหอมถืออยู่ข้างหลังเนี่ยอันนั้นไม่ใช่เครื่องอะไรนะคะเอาไว้ทุบหัวค่ะให้ชา นะคะทุบหัวให้ชา
ถูกต้องไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่มันเป็นเครื่องอะไรคะลูก
เครื่องสแกนเส้นเลือดค่ะ
อ๋อเครื่องสแกนเส้นเลือดซึ่งที่นี่เนี่ยธรรมดาได้ไหมไม่ได้จ้ะต้องปิดไฟฉีดเท่านั้นนะคะท้าทายดี <laughs> พร้อมไหมคะ
อ่ะพร้อมครับเริ่มเลยครับคุณหมอ
อ่ะเริ่มเลยค่ะ
โอเคพิงสบายนะครับปิดนิดนึงหน้าตรงนะครับ
ใช่ไหมคะปิดไฟใช่ไหมคะ
ครับ
ครับหยีตาสิครับคลายครับโอเคหลับตาธรรมดานะครับ
เจอไหมลูก
ตอนนี้เราทำการปิดไฟเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะใช้ลำแสงสีฟ้าส่องเส้นเลือดนะคะ
นิดนึงนะครั
นิดนึงนะคะคุณวิทย์สังเกตจากมือขยำมันใช่นะ
ไหวไหมครับ
ไหวครับ
เอาน้ำแข็งไหมครับ
เอาครับ
เป็นไงล่ะคะ
โอเคยอมแพ้
ยอมแพ้นะคะขนาดหมอมือเบาขนาดนี้นะคะ
ครับ
น้ำแข็งช่วยได้ครับ
น้ำแข็งช่วยได้ค่ะแล้วก็เครื่องอันนั้นก็ช่วยได้ค่ะเอาทุบเลยค่ะต้นหอมค่ะ
ถามว่าเจ็บไหมตอนเหมือนที่ฉีดยาชาใส่ฟันเวลาทำฟันอย่างเงี้ยครับมันก็เจ็บประมาณนั้นแต่ว่าเสียวมากกว่าเพราะว่าเป็นครั้งแรก
เนี่ยแล้วมันจะเจ็บ
อ๋อใช่ไหมคะเหมือนฉันเหมือนกันค่ะตอนโดนคุณพรากพรหมจรรย์ไปดิฉันก็เสียวค่ะเสียวว่ามันจะเล็ดไหม <laughs> ส่องเลเซอร์นะคะจากรอยยับยุยี่ยับเยินนะคะแม่เธอยังไม่เจ็บไม่บ่นเธอจะบ่นได้อย่างไรแน่จริงเถียงกูสิเถียงเลยเถียงเลย
เสร็จแล้วหนึ่งข้างครับ
เถียงเลยเสร็จแล้วหนึ่งข้างนะคะ
ถ้าไม่ไหวก็ฉีดข้างเดียวก็ได้ครับ
ทนได้ครับหมอเดี๋ยวไม่ balance
นะคะเพื่ออนาคตค่ะ แล้วต้นหอมก็ปักหัวบอก น้องต้นหอมเนี่ย
หลับหยีตาครับหลับตาธรรมดาครับ
เรียนมาสำนักเดียวกับ MadamPam นะคะสำนักมวยปล้ำหญิงค่ะ ตอนนี้เนี่ยน้องต้นหอมเนี่ยใส่แมสเนี่ยเห็นไปเห็นมาอุ้ยทรงผมนี้เหมือนผอ.แตงโมเลย เดี๋ยวคุณหมอก็จะค่อยๆฉีดค่ะคราวนี้แหละหน้าหล่อตึงกว่าเดิมอีก
ระวังมามีคนมาจีบเพิ่มนะครับ
โอ้แล้วเธอยังจะรักฉันไหมล่ะหน้าตึงแล้วเนี่ย
กำลังทำสมาธิอยู่นิดนึงสุดท้ายครับ
พี่หมอคะแทงรัวๆไปเลยค่ะโอ้ยตาเหลือกเหมือนแพมเลยค่ะเจ็บไหมคะคุณวิทย์
เจ็บ
เจ็บเหมือนกับตอนเธอบีบสิวฉัน
อ่ะถ้าอย่างนั้นน่ะตอนบีบยังไม่ทายาชาเลย
ก็ถึงได้ร้องจากกันตอนนั้น
<laughs> นะคะท่านผู้ชมค่ะสำหรับใครเนี่ยที่อยากมากับที่คุณหมอโทนี่เนี่ยบอกไว้เลยว่าเราเน้นความเป็นธรรมชาตินะคะเราไม่เน้นแบบว่าตาเหลือกนะคะเราบอกหมอว่าหมอคะพี่หมอคะขอตาเหลือกๆค่ะไม่ได้เลยนะคะเราจะได้ feel ความเป็นธรรมชาติอยู่ตลอดเวลาเพราะพี่หมอเนี่ยคำนึงถึงธรรมชาติรักน้ำรักป่ารักซากุระนะคะ
เลิกคิ้วครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ตอนนี้จะฉีดหน้าผากนะคะ
หน้าผากครับนิดนึงนะครับ
นะคะ มีการไหวติงด้วยนะคะตาขยิบด้วยนะคะ
คุณต้องทำหน้าแบบสบายแบบไม่เจ็บเลย
แต่ว่า ไม่เจ็บเลย MadamPam ยังไม่เจ็บเลย
เหมือนคุณหมอสั่งให้แบบมีเพศสัมพันธ์แล้วต้องทำหน้านิ่งอะครับมันเป็นไปไม่ได้
<laughs> ตายแล้วคุณวิทย์ขาให้ฉันช่วยขยำให้ไหมคะ
นิดหนึ่งเลิกคิ้วครับคลายครับ
ต้นหอมกำลังจะทักค่ะอ๋อยังไม่ได้ประคบน้ำแข็งเลยค่ะหมอ
อ๋อไม่ประคบหรอ ประคบไปแล้วค่ะ
<laughs> แกงเก่งนะคะแกงอีกหนึ่งนะ
เก่งเก่ง
มันเป็นผมไม่มีประสบการณ์ด้านฉีดโบท็อกซ์มันจะตื่นเต้นปนเสียวๆนิดนึงครับ
คะ โอ้เหรอคะตอนเล่นเกมไม่เห็นจะเสียวขนาดนี้เลยนะคะนั่งเล่นได้ทั้งวันทั้งคืนนะคะ
ใช่ครับ จ้า
คืนนี้เนี่ยคุณบอกว่าจะกลับบ้านแล้วค่อยตัดคลิปใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
ห้ามนอนราบ4 ชั่วโมงค่ะ
จริงเหรอหมอ
ใช
โทก
่ นะครับ นั่งเล่นเกม
ห้ามนั่งเล่นเกมต่อไปนะคะเราจะต้องใช้เวลาเพื่อที่ว่าให้โบท็อกเนี่ยอยู่ตามจุดที่ต้องการนะคะถ้านอนราบปุ๊บเนี่ย ไหลขึ้นไปสมองหมดเลยนะคะ
น้ำแข็งดีขึ้นไหมครับ
ดีขึ้นมากเลยครับหมอ
เดี๋ยวสมองจะแบบว่าไม่มีรอยหยักนะคะคุณวิทย์ถ้านอนราบอะ
อืมจ้ะ
เชื่อไหม
จ้ะ เสร็จแล้ว
ยัง
ยัง
เอายัง
เลิกคิวครับ
เอาละค่ะหลายคนก็สงสัยว่าผู้ชายเขาทำกันทำไมเป็นเรื่องปกตินะคะดาราผู้ชายส่วนใหญ่เขาก็ทำกันและผู้ชายปกติทั่วไปที่อยากหล่อเขาก็ทำกันเพื่อที่ว่าน่าจะได้ดูอ่อนเยาว์นะคะเพราะผู้ชายสมัยนี้เนี่ยรักและใส่ใจสุขภาพและก็หน้าตามากยิ่งขึ้นนะคะทำได้ค่ะไม่ผิด
แต่ดาราเกาหลีเขาก็ทำเขาก็ไม่เห็นทำเขาก็หล่อนี่
โอ้น่าจะทำแล้วครับ
มึงคิดไปเองหรือเปล่าคะ
<laughs> คิดไปเองจ้ะ
คิดไปเองหรือเปล่าคะดูเงาหน้าค่ะดูจากน้องเลยค่ะดูจากน้องต้นหอมนะคะเราจะแกงต้นหอมบ่อยๆนะคะต้นหอมนี่ก็เป็นดาวเกาหลีมาก่อนนะคะ
อืม
น่ะ
เอวีโอเออ
อย่านะคะอย่านะคะ
ขมวดคิ้วครับ ตรงนี้นิดนึงนะครับ
ค่ะตอนนี้พี่หมอแบบว่าเหมือนกับโกรธใครมาก็ไม่รู้นะคะปากใหญ่เลยค่ะ
ขมวดคิ้วครับคลายครับนิดนึงนะครับ
อ้าวเหลือเหรอคะ
เหลือเพราะว่าไม่ได้ฉีดทั้งขวดครับ
อ๋อเหรอคะเติมหน้าหนูไหมคะ
เต็มแล้วเต็มแล้ว
เต็มแล้วพี่หมอบอกเต็มแล้วนะคะบอกว่าไม่เหลือที่จะฉีดแล้วนะคะตอนนี้เนี่ยหน้า MadamPam ก็ปาเข้าไป500รูแล้วนะคะจัดไปค่ะ สวยได้เพราะอะไรคะสวยได้เพราะพี่หมอโทนี่นะคะ
โอเค ขอถอนคำพูด
ว่า
ถ้าไม่มีน้ำแข็งเจ็บจ้ะแต่พอมีน้ำแข็งปุ๊บโอ้โหความเจ็บทุเลาลงไปเยอะเลยค่ะ
ช่วย
แหม
ช่วยช่วย
เห็นไหมล่ะคะความสู้ความอึดความทนเนี่ยฉันทนได้มากกว่าเธออีกตั้งเยอะแม้เธอจะทำร้ายร่างกายฉันจนฉันต้องร้องขอชีวิตฉันก็ทนได้
แต่เธอร้องเหมือนไม่เจ็บนะ เธอคราง
ไม่ได้
คนเจ็บเขาไม่ครางกัน
เสียงมันไม่ได้ดังมาจากชั้นคลาง
ดังมาจากอะไรจ๊ะช่อง
ลมมันออก เอาละค่ะพี่หมอขาขอถามนิดนึงค่ะสำหรับที่คลินิกเนี่ยผู้ชายมาทำเยอะไหมคะ
ครับ ผู้ชายก็จะประมาณ10%ครับไม่เยอะมากส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบว่าแฟนผู้หญิงพามาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ กระเทย แฟนผู้หญิงพามา
ใช่หรือว่าเป็นผู้ชายที่มาดูแลตัวเองก็มีเหมือนกันครับ
ค่ะ แล้วก็มีดาราด้วยนะคะแต่เราไม่บอกว่าเป็นใครนะคะ
ครับ
ค่ะ
ราคาราคาเราบอกได้ไหมคะให้ต้องประเมินตามใบหน้านะคะตามรอยย่นรอยเหี่ยวเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเหมือนหน้าคุณวิทย์อย่างเงี้ยดูเหมือนไม่เหี่ยวแต่จริงๆเหี่ยวชิบหาย
ใช่ครับ
นะคะดังนั้นเนี่ยแต่ละเคสราคาก็จะไม่เท่ากัน
ก็เริ่มต้น6,000 บาท
เริ่มต้นที่ 6,000 บาทนะคะของ MadamPam ก็แสนกว่าบาทนะคะเพราะ
<laughs> ไม่ ไมเลนส์มันกว้างจัง
ก็หน้าใหญ่ไง
ไม่ถึงไม่ถึง
อ๋อ
หน้าใหญ่ไม่ถึงแต่ละเคสเนี่ยราคาไม่เท่ากันนะคะเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยขอบคุณพี่หมอมากๆ
ครับไม่ถึง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะคะและขอบคุณคุณวิทย์สำหรับคำท้าด้วยนะคะขอกราบ
เฮ้ย
ฮะ
เดี๋ยวโดนแบนใน YouTube ใน Facebook ไม่ต้องกราบ
กราบหัว อ่ะเอาเป็นว่ากราบหัวแล้วนะคะยอมใจจะได้รู้สึกซะบ้างว่าเวลากูทำโบท็อกเนี่ยรู้สึกยังไง <laughs> ปิดเลยไหมคะ
ปิดเลยครับขอบพระคุณมากเลยนะครับ
เอาละค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะทุกคนที่ติดตาม MadamPam นะคะและถ้าใครเนี่ยสนใจอยากจะมาที่ดร.โทนี่เนี่ยเดี๋ยวเราจะทิ้งรายละเอียดเป็นเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้จิกน้องเอี้ยงนะคะสวยชมหมอไม่สวยด่าเอี้ยงค่ะ
คุณหมอโทนี่เนี่ยเป็นเจ้าของที่นี่ใช่ไหม
ไม่ใช่มั้ง
คุณหมอครับขอเบอร์โทรศัพท์ที่นี่หน่อยครับ
084นะครับ432 9889 ครับ
โอ
แสดง้ว่าเพิ่งกินปลามานะคะถ้าใครสนใจก็มาได้นะคะมาหล่อมาสวยกันได้ที่คลินิกดร.โทนี่ค่ะ